สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีครับ
เรามาพบกับ รายการทนายกองทัพธรรม โดยมูลที่ทนายกองทัพธรรม ผมทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลที่ทนายกองทัพธรรมครับ
ดร.ประยุทธ์ ประเทศเสนา รองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ครับ ดร.ประยุทธ์ครับ เมื่อวานเนี่ย ผมโพสต์ข้อความ
ครับ
ในเพจ Facebook ทนายอนันต์ชัยชัยเดชมูลที่ทนายกองทัพธรรมและบริษัทกฎหมายอนันต์ชัยชัยเดช
ครับ
เกี่ยวกับกรณีที่คนสอนธรรมคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ได้ สาธยายธรรมว่างั้นเถอะ
ครับ
พูดว่า พระอรหันต์รูปหนึ่งเนี่ยเหาะขึ้นไปเอาบาตรไม้จันแดง
ครับผม
นะครับ ต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยเพราะอยากได้บาตรอยากได้ลาภสักการะ
ครับ
ครับ ปรากฏว่าพอผมก็เลยโพสต์ข้อความดังกล่าวลง
ครับ
สั้นๆนะครับว่าก่อนสอนธรรม คนสอนธรรม กล่าวหาพระบิณโฑภารทวาชเถระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ว่าอยากได้บาตร
ครับ
อยากได้ลาภ เอามาจากไหนอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหน รู้ตัวไหมว่าการทำอริยบุพวาทกรรมอยู่มีโทษเท่าอนันตริยกรรม
ครับ
คือ จากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมันมีอยู่3ประเด็น
ครับ
นะครับ ประเด็นแรกก็คือว่า เป็นเพราะอรหันต์ อยากได้บาตร
ครับ
เป็นเพราะอรหันต์อยากได้ลาภสักการะ
ครับ
นะครับ แล้วการกระทำดังกล่าวเนี่ย เป็นอริย ยุปวาทกรรมเทียบเท่าอนันตริยกรรมหรือไม่นะครับ
ครับ อนันตริยกรรมครับ
ผมก็เลยอยากให้มหาหมีเนี่ย ช่วยสาธยายธรรมนะครับ
ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนที่ฟัง เทปการสอนธรรมะของคนสอนธรรม ว่า ถูกต้องไหม
ครับ
ไอ้แล้วที่มันถูกต้องคืออะไร
ครับ
และไอ้เรื่องดังกล่าวเนี่ย มันมีบัญญัติอยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่อย่างไร
ครับ
เพื่อที่จะได้เป็น บุญกับพุทธศาสนิกชนในการตรับรับฟังธรรม
ครับ
ครับเชิญเลยครับมามีครับ
ครับ ใช้คำว่าเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะครับคือเรื่องนี้น่าจะคลาดเคลื่อนครับน่าจะเป็นการกล่าวธรรมที่น่าจะคลาดเคลื่อนแล้วก็
เล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง ครับ ครับ
ไม่สอดรับกับข้อความในพระไตรปิฎกครับเนื่องจากว่าพระอริยบุคคลก็คือพระอรหันต์เนี่ยนะครับ
อืม อืม
ผู้ที่บรรลุพระอรหัตผลแล้วเนี่ยโดยเฉพาะพระปิณโฑภารทวาชะเนี่ยท่านได้พิญญา6นะครับก็คือท่านคงไม่มีความอยากหรอกครับเนื่องจากว่าพระอรหันต์เนี่ยละสังโยชน์ ทั้ง10ได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีเนี้ย
เอาเบื้องต้นก็คือว่าเป็นพระอรหันต์
เบื้องต้น ครับ
จะไม่มี
ไม่มีความอยากแล้วครับ
ความอยากได้
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบาทหรือลาภสักการะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีเนื่องจากว่าละสังโยชน์ทั้ง10ได้แล้ว
โอเคครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปจุดนั้นนะครับอยากจะกล่าวถึงประวัติของพระเถระรูปนี้นะครับคือพระปิณโฑลภารทวชะเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นพระมหาเถระนะครับในครั้งพุทธกาลนะครับเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ประวัติของท่านเนี่ยมีที่มาที่ไป
เอาประวัติ อดีตการก่อนได้ไหมครับอดีต
อดีตการคืออย่างนี้ฮะ สมัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อพระปทุมุตตระ
ครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
พระปิณโฑลภารทวาชมหาเถระรูปนี้นะครับเกิดเป็นพญาราชสีห์
อ๋อ
เป็นราชสีห์นะฮะเป็นสิงโตครับเป็นสิงโต
พระราศีพี่สิงโตโอเค
ในพระสูตรกล่าวไว้ว่า มีวันหนึ่งนะครับพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะ พระองค์ไปประทับออกจากมหาวิหารไปประทับที่ถ้ำแห่งหนึ่งฮะในป่า
อืม
แล้วประทับที่ถ้ำแห่งหนึ่งพระองค์เนี่ยปรากฏราชสีห์ตัวเนี้ยในข่ายคือพยานของพระองค์พระองค์จะมาโปรดครับ
อืม
พระองค์เข้าไปประทับอยู่ในถ้ำ แล้วก็เข้านิโรธสมาบัติ เข้านิโรธสมาบัติครับ ทีเนี้ยพญาราชสีห์ก็คือพระปิณโฑในยุคในสมัยนั้นนะครับท่านก็เดินมาท่านเดินมาท่านเห็นพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในถ้ำแห่งนั้นเข้านิโรธสมาบัตินะครับท่านก็นำผลไม้ นะกับดอกไม้ของหอมมาถวายเสร็จแล้วก็ นั่งนั่งนอนนอนยืนอยู่หน้าถ้ำครับ
อืม
อารักขาพระพุทธเจ้าเหมือนกับช้างปาลิเลยกะในเรื่องโกสัมพีวัตถุที่พระทะเลาะกันนั่นแหละครับ
อ๋อครับครับ
ท่านก็ยืนอยู่ จนกระทั่งวันที่7พระปทุมุตตระพุทธเจ้าท่านก็ออกจากนิโรธสมาบัตินะครับเสร็จแล้วก็ ท่านก็ ทรงพระดำริว่าพอแล้วล่ะกับการที่ทำให้ราชสีห์ตัวเนี้ยนะครับ ได้บุญได้กุศลก็เลยเสด็จกลับสู่มหาวิหาร
ครับ อืม
พญาราชสีห์ท่านก็ตรอมใจนะครับคิดถึงพระพุทธเจ้านะครับ
อืม
ก็กระทำการละจากภพนั้นนะครับก็ไปเกิดเป็นมหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์ผู้มีโภคทรัพย์มากอยู่ที่กรุงหงสาวดี
อืม
แล้วก็กระทำทานทำบุญทำทานอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไปมามาท่องเที่ยวในสังสารวัฏจนกระทั่งมาเกิดในภัททกัปที่มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระสมณโคดมของเรา
อ๋อครับครับ
นะครับท่านก็เกิดเป็นลูกของพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าอุเทน
อืม
นะครับ ปิณโฑลภารทวชมานพเนี่ยนะครับท่านก็เป็นคนชอบทานจุครับเป็นคนทานจุกินเยอะนะครับ ตอนหนุ่มๆท่านก็เรียนจบไตรเพท คือสมัยก่อนเนี่ยพราหมณ์เนี่ยเขาจะต้องเรียน ให้จบการศึกษาชั้นไตรเพทถือเป็นการศึกษาสูงสุดนะครับไตรเพทเนี่ยก็มี3อย่าง มีฤคเวทยชุรเวทแล้วก็สามเวทแล้วก็สุดท้ายก็มีเวทที่4ก็คืออาถรรพ์เวทหรืออาถรรพ์เวทเกี่ยวกับคาถาอาคม พอจบมาแล้วเนี่ยท่านก็ทำสัมมาชีพด้วยการเปิดสำนักครับ เปิดสำนักอะไรสำนักที่สอนไตรเพทนี่แหละครับ
อืม
ก็มีมานพที่เป็นพราหมณ์เนี่ย400-500 คนมาอยู่ในสำนักของท่าน
อืม
มาเล่ามาเรียนด้วยปรากฏว่าเจ้าสำนักเนี่ยขาดอาจาระที่เหมาะสม กินจุนะครับแล้วก็เหมือนกับคือชอบไม่มีประมาณในการกินจนกระทั่งว่าหมดศรัทธา
ครับ
พอหมดศรัทธามานพเขาก็หนีหายไปทีละคนสองคนจนกระทั่งว่าสำนักร้าง พอร้างแล้วเนี่ยครับท่านก็ย้ายสำนักมาเปิดที่เมืองใหญ่ แต่ปรากฏว่าที่เมืองใหญ่ๆนั้นนะครับก็เป็นเมืองที่มีครูทั้ง6มีอะไรต่างๆที่เขาโด่งดังอยู่แล้วมีศาสนิกเขาเยอะมากในสมัยนั้น สำนักท่านก็เลยไม่มีลูกศิษย์ท่านก็เลยอดอยาก ยุคนั้นนะฮะก็เลยอดอยากท่านก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ท่านไป พบกลุ่มมหาชนกลุ่มหนึ่งที่ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธสมณโคดมเราเนี่ยแหละครับกำลัง แสดงพระธรรมเทศนาครับท่านก็ไปนั่งฟัง ท่านก็มีความคิดว่าโอ้สำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยลาภสักการะเยอะท่านคิดอย่างนั้นนะฮะตอนนั้นท่านคิดอย่างนั้นว่า
ครับ อืม
คนศรัทธาเยอะ แต่พอฟังธรรมแล้วเนี่ยนะครับอีกใจหนึ่งท่านเลื่อมใสศรัทธา ในพุทธศาสนาในธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยขออุปสมบท พระพุทธเจ้าก็เลยให้บวช
เป็นเอหินะฮะ
ครับพระพุทธเจ้าให้บวช
เอหิภิกขุ
ครับพอบวชเข้ามาปั๊บเนี่ยนะ
ครับ
พระพุทธเจ้าก็เลยสอนธรรมให้ตรงกับจริตของท่าน
อ๋อ
ให้ตรงกับจริตคือเป็นคนให้รู้จักประมาณในการในโภชนาหารประมาณในการกิน อาหารเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่จำเป็นต้อง รับประทานเพื่อที่จะเยียวยาบำรุงร่างกายให้อัตภาพเป็นไปได้ควรแก่การอยู่ในโลกนี้และปฏิบัติสมณธรรม
ครับ ครับ
จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอริยบุคคลขั้นเป็นพระอรหัตผลบรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ
อืม ครับ
ได้พิญญาหก ได้พิญญาหกนะฮะทีนี้นิสัยอย่างหนึ่งของท่านที่ติดมาจากชาติที่แล้วก็คือว่า คือท่านจะเป็นคนองอาจในธรรม อย่างที่เกิดเป็นพระยาราชสีห์ก็อารักขาพระปุถุมุทระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมครับสัมพุทธเจ้า ท่านองอาจในธรรม ท่านก็เลยเที่ยวไปประกาศครับว่า คือจิตของท่านต้องการที่จะให้ศาสนาพระสมณโคดมตั้งมั่นอยู่ในสากลโลกเพื่อที่จะดึงคนออกจากสังสารวัฏนะครับเพื่อที่จะหักสังสารวัฏให้ได้ท่านก็เลยเที่ยวประกาศครับว่า
อืม
ผู้ใดสงสัยในมรรคผลให้ถามข้าพเจ้า ยัสสะมัคเควาภเลวากังขา อัตถิโสมังปุจฉตุแปลว่าผู้ใดสงสัยในมรรคและผลจงถามข้าพเจ้า
อืม
ท่านก็ประกาศกับมหาชนประกาศกับพระภิกษุ นะครับและประกาศแม้กระทั่งต่อหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยซ้ำไป
ครับ
จนกระทั่งพระพุทธเจ้าท่านก็เลยตั้งเอตทัคคะว่า ปิณโฑลภารทวาชะเป็น สาวกของเราที่องอาจในธรรมบรรลือสีหนาทนะครับผู้บรรลือสีหนาท
อ๋อ เอทกะเลยนะ
ดุจสีหาเป็นเอตทัคคะเลยครับทีนี้เนี่ย
อืม
ประเด็นของพระปิณโฑลภารทวาชะที่กราบเรียนมาเนี่ยนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราจะใช้ธรรมวิจยะก็คือการแยกแยะจำแนกธรรม
อืม
เราต้องมาดูอุปนิสัยของท่านในอดีตชาติที่มีความองอาจและมีความรักพระพุทธศาสนา
อืม
รักแบบ ที่ต้องการที่จะให้คนมาปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานนำไปสู่นิพพาน
ครับ
ดึงคนออกจากวัฏสงขารนั้นเป็นความตั้งใจของท่านด้วยความมุ่งมั่นเพราะฉะนั้น
อืม
สาเหตุที่ท่านประกาศต่อหน้ามหาชนต่อหน้าพระภิกษุต่อหน้าพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไปว่า มรรคผลนิพพาน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องปฏิบัติ นั่นหมายถึงว่า ความรู้สึกของท่าน ท่านต้องการที่จะตั้งมั่นพุทธศาสนาอันนี้อันดับแรกก่อนนะครับท่านไม่ได้มีความอยากในการที่จะได้ลาภสักการะเลยท่านต้องการให้คนเข้ามาปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน
ครับ อืม
ทีนี้ประเด็นบาทคืออะไรครับบาทปุ่มไม้จันทร์
อืม
บาทปุ่มไม้จันทร์ที่มาเกี่ยวพันกับท่านเนี่ยครับมันมีสาเหตุก็คือว่า มีเศรษฐีคนหนึ่งครับชื่อราชคหเศรษฐี
ครับ
ท่านได้ปุ่มไม้จันทร์มาเป็นไม้จันแดงไม้จันแดงในพระสูตรเนี่ยในพระวินัยเขาเรียกว่ารัตตจันทนะ ก็คือไม้จันแดงไม้ที่มีสีแดงแก่นจะมีสีแดงมีสรรพคุณเป็นตัวยา ที่รักษาในตานะครับเป็นยาหยอดตาหรืออะไรก็ได้แล้วก็สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสีผสมเพื่อที่จะย้อมอะไรก็ได้ไม้จันแดงเนี่ยพอเศรษฐีได้มาก็บอกโอ้ไม้ทรงคุณค่า เราจะทำอยู่สองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือว่าเราจะมากึงเป็นบาท เพื่อที่จะถวายนักบวช อย่างที่สองเหลือเราก็จะมาใช้ในครัวเรือนของเราเพราะว่าเป็นของทรงคุณค่าพอท่านกึงบาทเข้ามาเศรษฐีก็มีความรู้สึกว่า
อืม
พระอรหันต์จะมีหรือเปล่าในโลกนี้
อืม
นะครับอยากรู้มีพระอรหันต์จริงไหม
ครับ
แล้วผู้แสดงฤทธิ์มีจริงไหมอยากรู้นะครับเศรษฐีก็เลย ให้คนทำสาแหลกที่มีหูหิ้วนะครับเป็นสี่ด้านสามด้านเอาบาตรตั้งข้างในแล้วก็ต่อด้วยไม้ไผ่ ยาวเป็นท่อนๆเข้าไป60 คาวุต นะครับพอต่อเสร็จ
สูงนะสูงนะ
สูงฮะ แล้วเศรษฐีก็ประกาศว่า ถ้าพระคุณเจ้ารูปใดไม่ว่าเป็นบรรพชิตสมณะนักบวชถ้าเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ให้เหาะขึ้นไปเอานะครับ แล้วท่านจะยอมรับนับถือนะครับท่านก็ตั้งไว้อย่างนั้น มหาชนก็แตกตื่นเลยครับเสร็จแล้วก็เรื่องราวก็เข้าไปถึงหู6ครูทั้ง6ในสมัยนั้นซึ่งเป็นครูผู้ใหญ่ไม่ใช่ครูในพุทธศาสนาเรานะครับเป็นพราหมณ์
เป็นพราหมณ์อืมพราหมณ์
นะครับเป็นคนนอกพุทธศาสนาเราครูทั้ง6นะครับก็มีปูรณกัสสปท่านปูรณกัสสปะ อาชิตปูรณกัสสปะอชิตาเกสกัมพลมัคคริโคสาละนะครับแล้วก็ท่านสัญชัยเวรัตบุตรปกุทะกัจจายนะและท่านนิครนนาตบุตรครูทั้ง6ครูทั้ง6เนี่ยนำโดยปูรณกัสสปะเข้าไปพบ ท่านราชคหเศรษฐีบอกว่าท่านเศรษฐีเนี่ยอาตมานี่อยากได้บาตรนะ อาตมาขอบาตรเถอะเศรษฐีก็เลยกล่าวว่าถ้าท่านเป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์ก็เหาะเข้าไปเอาเถอะก็เลยล่าถอยไปแล้วครูที่เหลือทั้ง5นะครับมัคคริโคสาละนะท่านมัคคริโคสาละ ท่านสัญชัยวิรัตบุตรเป็นต้นท่านก็พากันเข้าไปพอเข้าไปปั๊บก็พูดเหมือนกัน เศรษฐีท่านก็ยืนยันคำเดิมว่าถ้าท่านเป็นพระอรหันต์เหาะก็ขึ้นไปเอาเราถึงจะถวายทุกคนก็ล่าถอยไปจนกระทั่งวันที่7วันที่7เนี่ยพระมหาโมคคัลลานเถระกับพระปิณโฑภารทวาชะ กำลังห่มอุตราสงฆ์คือจีวรที่พระลานหินใหญ่ครับหินใหญ่ก้อนหนึ่ง เสร็จแล้วก็ได้ยินข่าวลือเรื่องนี้แหละครับ พระมหาโมคคัลลานะ พระปิณโฑภารทวาชะท่านรู้ว่าพระมหาโมคคัลลานะก็มีฤทธิ์มาก ท่านก็เลยกล่าวกับพระโมคคัลลานะผู้มีอายุว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะผู้มีอายุท่านเป็นผู้มีฤทธิ์ท่านจงเหาะไปเอาบาตรเถิด
ครับ
นะครับเสร็จแล้วพระโมคคัลลานะบอกว่าท่านนั่นแหละไปเอานะครับท่านก็เลยเหาะขึ้นไปพร้อมพระลานหินเลยครับ วนอยู่มหานคร3รอบเสร็จแล้วก็ไปหยุดนิ่งอยู่ที่เหนือปราสาทของเศรษฐี เศรษฐีภรรยาทาสีทาสาลูกเต้าตกใจครับเพราะว่าหินอยู่ข้างบนกลัวหล่นลงมาทับปราสาทครับ ก็เลยกราบนะแล้วก็บอกว่า นิมนต์พระปิณโฑทวัฒราชะให้ลงมา บอกว่าโยมศรัทธาแล้วนะครับนิมนต์ลงมาเถิดเสร็จแล้วก็รับบาตรพอรับบาตรคืนจากพระปิณโฑภารทวาชะก็ถวายพวกของเคี้ยวข้าวยาคู
อืม
ของบิณฑบาตใส่เต็มบาตรนะครับเสร็จแล้วก็ ยอมตน นับถือนะครับนับถือ หลักธรรมในพุทธศาสนาทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าพระเถระรูปนี้ท่านจะเดินไปไหนมหาชนก็เกลียวกราวครับอึกทึกโครมตามท่านนะฮะอยากให้ท่านแสดงฤทธิ์นะครับอยากให้แสดงฤทธิ์เกลียวกราวกันจนกระทั่งว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้ยิน ก็เลยตรัสถามพระอานนท์ว่าเสียงเกลียวกราวนั้นมาจากไหนอึกทึกโครม พระอานนท์ก็เลยกราบทูลว่าพระปิณโฑภารทวาชะท่านห่อเปลวบาทไม้จันทร์เสร็จแล้วก็ชาวบ้านเห็นแสดงฤทธิ์ก็เลยไปเคี่ยวเข็นขอให้ท่านแสดงฤทธิ์นำมาสู่ความศรัทธา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยตรัสให้เรียกเข้ามาในสำนักของพระองค์แล้วตรัสถามเช่นนั้นพระปิณโฑภารทวาชะก็กราบทูลว่าเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็ เลยตำหนิฮะ เลยตำหนิโดยการบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายการกระทำของเธอนั้นน่ะไม่เหมาะไม่สมควรไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ไม่ควรทำนะครับ บาทเนี่ยบาทไม้จันแดงเนี่ยก็เหมือนซากศพเปรียบประดุจกับผู้หญิงเนี่ยนะฮะสตรีเพศเนี่ยนะสตรีเนี่ยเปิดของลับเพื่อเห็นแก่
อืม
ทรัพย์ซึ่งก็เปรียบเหมือนซากศพเหมือนปุ่มไม้จันแดงนั่นแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านอย่าทำเลยเจ้าอย่าท่านอย่าทำเลยปิณโฑภารทวาชะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยไม่นำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาหรอกคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เลื่อมใสเพิ่มเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยหลังจากตรัสเสร็จพระองค์ก็ให้ทำลายบาตรนั้นเสียให้ทำลายบาตรนั้นเสียนะครับแล้วทำลายก็เอามาทำยาหยอดตาอย่างที่เราเข้าใจกันอันนั้นนะถูกต้อง ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในการตำหนิติเตียนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับฟังให้ดีนะครับ มีอยู่2กรณีนะครับ กรณีที่1ถ้าทรงติเตียนหรือตำหนิพระภิกษุในพระพุทธศาสนาที่เป็นพระอริยบุคคล ท่านจะใช้พระพุทธดำรัสอย่างหนึ่ง คือพระองค์จะใช้คำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะ ไม่สมควรนั่นไม่ใช่กิจของสมณะ นะไม่ควรทำ
ครับ
แล้วพระองค์ก็จะตัดบอกเหตุบอกผลไป
อืมอืม
แต่ถ้าทรงตำหนิติเตียน พระภิกษุที่เป็นปุถุชนไม่ใช่พระอริยบุคคลนะครับจะทรงใช้คำว่าดูก่อนโมฆบุรุษ ต่างกันนะฮะอันแรกคือดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลใช้กับพระปิณโฑภารทวาชะแต่ถ้าเป็นโมฆบุรุษก็คือเป็นพระที่ไม่ใช่พระอริยบุคคลท่านจะตำหนิแล้วใช้คำว่าโมฆบุรุษนะครับอันนี้คือเรื่องพระปิณโฑภารทวาชะครับเพราะฉะนั้นมูลเหตุที่ท่านไปเอาบาตรไม่ใช่เพราะความอยากเนื่องจากว่าท่านเป็นพระอรหันต์สำเร็จอรหัตผลแล้วละสังโยชน์ทั้ง10ไม่มีความอยากแต่เจตจำนงที่ท่านไปเอาเพื่อที่จะแสดงฤทธิ์
อืม
เพื่อให้คนรู้ว่าพระอรหันต์ในพุทธศาสนามีอยู่จริงนำไปสู่ให้เขาเข้ามานับถือแล้วปฏิบัติธรรมบรรลุมรรคผลเข้าสู่นิพพาน
มี ตามเจตนารมณ์ของท่าน
ตามเจตจำนงของท่านแค่นั้นเองครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้นี่ คนสอนธรรมเนี่ย ก็กล่าวไปเรื่อยเลยนะครับ
พระปิณโฑภารทวชะครับ
พระปิณโฑภารทวาชะเนี่ยนะ ท่านอยากได้บาตรอยากได้ลาภสักการะเนี่ย นี่เป็นกล่าวตำหนิพระอรหันต์นะครับ ผลกรรมที่จะได้เนี่ยเป็นอะไรฮะ
ก็คืออย่างนี้ฮะก็คือในเรื่องปิณโฑภารทวชะเนี่ยครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสคำว่าอนุปวาโทนุปคาโต
ครับฮะ ครับ
เอตังพุทธานะศาสนังก็คือ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยครับอนุปวาโทก็คือไม่กล่าวร้ายว่าร้ายใครอนุปคาโทไม่กระทบกระทั่งใครทีนี้กล่าวว่าบุคคลธรรมดาก็อีกเรื่องหนึ่งกล่าวว่าพระผู้มีศีลก็อีกเรื่องหนึ่งกล่าวว่าร้ายพระอรหันต์ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เปรียบประดุจการทำบาปใหญ่ก็คืออนันตริยกรรม
นะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเนื่องจากพระปิณโฑภารทวาชะท่านเป็นพระอรหันต์ได้พิญญาด้วยครับได้พิญญา6ด้วย
ไปปรามาสท่านนะ
ไปปรามาสท่านก็คืออริยุปวาโทก็คือปรามาสของ
เนี่ยคนสอนธรรมเนี่ยไปปรามาสท่านนะ
ครับ
ว่าท่านเป็นพระอรหันต์อยากได้บาตรอยากได้ลาภสักการะเนี่ย
อันนี้เป็นการ
ผลจะเป็นผลกรรมเนี่ย
ครับ
ที่อย่างที่เขียนว่าการกระทำอริยบุพ ยุปวาทกรรม
เปรียบเหมือนอนันตริยกรรมนะ
ใช่
ก็คือการกล่าวร้ายพระริยเจ้าก็เหมือนกับ เป็นกรรมหนักครับ
โอ้โห
ก็คือในทางพุทธศาสนา ก็พูดถึงขนาดห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานทีนี้มีประเด็นหนึ่งครับ
อ่า
มีประเด็นที่คาบเกี่ยวที่ผมฟังในคลิปนะครับถ้าผมฟังไม่ผิดก็คือมีเรื่องนิสกียปาจิตตีเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องบาตร
เออใช่ใช่
คนละเรื่องนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพระปิณโฑภารทวาชะนะ
เออแล้วเป็นยังไงฮะเรื่อง
พระปิณโฑภารทวาชะเนี่ยเป็นเรื่องแค่ว่าท่านห้ามแสดงฤทธิ์ ก็คือเป็นเรื่องห้ามแสดงฤทธิ์ก็คือห้ามแสดงฤทธิ์ที่มีในตนท่านปรับอาบัติทุกกฎ ก็คือไม่ให้อวดอุตริมนุสธรรม
ครับ
นะครับถ้ามีในตนก็เป็นทุกกฎถ้าไม่มีในตนเป็นปาราชิก
อืม อืม
ใช่ไหมครับท่านก็ปรับอาบัติทุกกฎสำหรับพระอรหันต์ที่ท่านแสดงฤทธิ์ท่านไม่อยากให้แสดง เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงชื่นชมอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือสอนธรรมเพื่อให้เขาบรรลุปฏิบัติได้จริงบรรลุนิพพานแต่ว่าพระองค์ก็ปรับอาบัติทุกกฎก็คือเป็นอาบัติเล็กน้อยนะครับทีนี้เนี่ยมีคำกล่าวเรื่องบาตรกับเรื่องพระปิณโฑลภารทวาชะ
เรื่องบาทเป็นยังไงเรื่องบาทเป็นยังไง
แล้วเป็นเรื่องนิสกิยปาจิตตีคนละเรื่อง
บาทเนี้ยบาทไม้จันทร์หรือบาทอื่นด้วย
บาตรไม้จันทร์ด้วยครับแต่ว่าคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกัน
คนละพระสูตรเลยครับ
ไม่ได้จับแพะชนแกะ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือจับแพะชนแกะเหมือนกัน
โอเคต่อเลยครับ โอเค
ก็คือเรื่องบาตรคืออย่างนี้ฮะเรื่องการสละบาตรคืออย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ปรากฏในพระวินัยบัญญัตินะครับในเรื่องพระวินัยบัญญัติที่เรียกว่าปฏิวัติขันธกะก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบาตรโดยตรง
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องของพระปิณโฑลภารทวาชะบาตรไม้จันทร์นะครับ
ครับ
แต่เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องบาตรไม้จันทร์เหมือนกันแต่คนละคน เรื่องนั้นเป็นเรื่องของพระภิกษุฉัพพัคคี คือพระสหาย6คน
อ่า
พระภิกษุฉัพพัคคีคืออะไรครับคำว่าฉัพพัคคีแปลว่า พระรวมกลุ่มได้6คน เป็นพระปุถุชนพระฉัพพัคคีเนี่ยนะครับเดิมเป็นช่าง แล้ว ทำงานแล้วไม่ค่อยได้ลาภสักการะไม่ค่อยได้เงินได้ทอง ก็ต้องการที่จะเลี้ยงชีพโดยอาศัยพุทธศาสนาในพุทธกาลก็มีแล้วนะครับ
ครับ อ่าอ่า
6คนเนี่ยก็เลยชวนกันมาบวชในสำนักของพระอัครสาวกทั้งสองคือสำนักของพระสารีบุตรกับโมคคัลลานะ แล้วทีนี้ไปไหนมาไหนไปกันเป็นกลุ่ม6คนก็คือฉัพพัคคีไปไหนเขาเรียกว่าพระสหาย6คน เป็นพระปุถุชนนะครับไม่ใช่พระอริยะ ทีนี้พระ6รูปเนี่ยนะครับเป็นต้นของมูลบัญญัติ128ข้อ เป็นต้นอนุบัญญัติ2ข้อรวมแล้ว130ข้อคือการบัญญัติพระวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับอย่างที่เรากราบเรียนในครั้งที่แล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ก่อนเหมือนกฎหมายบ้านเมืองนะฮะคือตั้งไว้ก่อนแล้วใครผิดก็ว่ากันไปแต่มีเหตุมีต้นเหตุ ท่านถึงจะพระองค์ถึงจะบัญญัติสิกขาบทขึ้นมา
ครับ
เฉพาะฉัพพวัคคี6รูปเนี่ยครับที่เป็นต้นเรื่องเรื่องบาทเนี่ยนะฮะนิสกิยปาจิตตีเนี่ย
อืม
เป็นต้นเรื่องของการบัญญัติสิกขาบทที่เรียกว่ามูลบัญญัติเนี่ย128เรื่อง เพิ่มเติมที่เรียกว่าอนุบัญญัติอีก2เรื่องเป็น130เรื่องเยอะนะครับนั่นหมายถึงว่าทำผิดเยอะมากพระ6รูปเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องบาตรมูลเหตุคืออะไรครับผมจะเล่าให้ฟัง พระ6รูปเนี่ยบวชเข้ามานะครับก็ได้ลาภสักการะ พอได้ลาภสักการะท่านก็สะสมบาตรครับ สะสมทั้งบาตรไม้จันทร์นะครับบาตรดินเผาแกสะสมหมดฮะ พอสะสมปั๊บเนี่ยนะฮะเยอะมาก จนกระทั่งว่าชาวบ้านชาวเมืองเขามาเห็นเขาบอกว่าเอ้า สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมสะสมบาตรขนาดนี้ต้องการจะเปิดร้านขายบาตรหรือยังไงจะเอาไปขายหรือว่าจะเปิดร้านขายบาตรดินเผาหรือยังไง
ครับ
จนกระทั่งว่าพระที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะ ท่านรู้สึกละอายใจว่าเอาเขามาว่าพระเห็นไหมฮะ
อืม
พอมีคนมาว่าพระในสมัยก่อนท่านไม่ยอมนะฮะ
อืม
แม้กระทั่งพระชุดนั้นอาจจะเป็นพระที่ปฏิบัติไม่ดีนะฮะแต่พระที่ท่านปฏิบัติดีท่านมีความละอายว่าเขาว่าแบบเหมารวมทั้งหมด
ครับ ครับ
แยกแยะไม่ออกอันนี้เรารู้สึกละอายแล้วเสียหายกับวงการพุทธศาสนาก็เลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้าครับ
ครับ
พอไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเรียกฉัพพัคคีทั้ง6มาถามว่าพวกเธอสะสมบาตรใช่หรือไม่ ก็ตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าบาตรเหล่านั้นคืออดิเรกบาตรคือบาตรที่เกินกว่าบาตรที่ตัวเองใช้ครับอดิเรกบาตรก็คือบาตร ที่มีไว้ในครอบครองแล้วไม่ได้วิกับไม่อธิษฐาน ก็คือเกินกว่าที่จะใช้แล้วอะครับท่านไม่ให้ถือท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าการที่พวกท่านถือนั่นน่ะท่านพูดว่าไงรู้ไหมครับดูก่อนโมฆบุรุษเห็นไหมฮะ
อืม
ต่างกับพระปิณโฑลภารทวาชะนะฮะ
อ่าใช่ใช่
พระปิณโฑลภารทวาชะพระองค์ใช้คำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะว่าท่านเป็นพระริยะพระองค์ไม่ได้กลด่าเลย
คือตรงใช่ อืม
แต่พระฉัพพัคคีพระองค์ใช้คำว่าดูก่อนโมฆบุรุษการกระทำที่สะสมบาตรของพวกท่านนั้นนะครับไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนะครับไม่ใช่กิจของสมณะอย่าหาทำไม่ให้ทำนะฮะแล้วก็พระองค์ก็ทรงประณามในลักษณะที่ว่าทำทำไมแล้วก็เกิดความเสียหายแก่เพศบรรพชิต แล้วก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าต่อไปถ้าอดิเรกบาตรอยู่ที่ใครเนี่ยถ้าไม่สละแก่สงฆ์เป็นนิสกิยปาจิตตี สละแก่สงฆ์สละแก่บุคคลหรือสละแก่พระรูปใดรูปหนึ่งที่ไม่มีไม่เป็นนิสกิยปาจิตตีที่นี่ร้อนถึงพระอานนท์ เนื่องจากพระอานนท์ท่านก็มีบาตรอยู่ลูกหนึ่ง ที่เกินกว่าบาตรเป็นอดิเรกบาตรเหมือนกับพระฉัพพคีเตียวเกินขึ้นมาลูกหนึ่ง แต่ท่านมีความตั้งใจจะไม่ได้ใช้เองจะไปถวายพระสารีบุตรนะครับจะเปลี่ยนบาตรให้พระสารีบุตรแต่พระสารีบุตรไม่อยู่ที่วัด ไปอีกเมืองหนึ่งร้อนใจพระอานนท์ก็เลยไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า มูลเหตุพระฉัพพคีเนี่ยพระองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทคือถ้าใครถืออดิเรกบาตรเกินกว่านั้นเป็นนิสกิยปาจิตตีต้องสละ ไม่งั้นเป็นปาจิตตี
ครับ
จะทำยังไงในเมื่อจะถวายพระสารีบุตรท่านยังไม่มาพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าสารีบุตรจะกลับวันไหนวันที่9หรือที่10พระองค์ก็เลยบัญญัติอนุบัญญัติขึ้นมาเพิ่มเติมว่าเราบัญญัติแล้วว่าถ้าถืออดิเรกบาตรเป็นนิสกิยปาจิตตีแต่ให้ภิกษุถือได้ไม่เกิน10วันถ้าเกินกว่านั้นถึงผิดอาบัติเห็นไหมฮะมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นเรื่องพระปิณโฑลภารทวาชะนิสกิยปาจิตตีไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลยครับไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นเรื่องที่ท่านเอาบาตรมาแล้วแสดงฤทธิ์แค่นั้นเองแต่ในพระวินัยอีกบทหนึ่งต่างหากที่เกี่ยวกับนิสกิยปาจิตตีไม่เกี่ยวครับเป็นการผสมสองเรื่องเข้าด้วยกัน
โอ้
ครับผม
อย่างนี้มันก็แย่นะ